นี่ฟ้านี่เพิ่นเป็นคนฟิลิปปินส์แบบนี้นะครับเนาะ โอเคครับยันเลิฟครับผมกับแฟนมาจากฟิลิปปินส์เนาะ โอเคเชิญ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  โอ้โหมาหลายรอบแล้ว อุตส่าห์มาจากระยองเลยครับผมเชิญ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 
Tara, kain tayo dito sa Nai Hoi.
Ang sarap dito talaga.
แต่ว่าชอบอาหารอีสาน วันนี้เลยจัดหนักซะเลย อะไรนะจุนะ
ซอยจุค่ะ
จุ
ชอบมากค่ะ
จะเลิฟ
Yes, like the fresh beef.
โอ้ thank you thank you อ้าวจากฟิลิปปินส์ได้คุณแม่ไม่ธรรมดาได้นี่
จุ ตับ กับผ้าคีริ้ว
ขมได้นะอย่าเลิฟ
ได้ครับ
แฟนกินขมได้นะ
ได้ค่ะ
แฟนว้าวอันนี้อู้ใส่กอด
ผสมมัน
ฟิลิปปินส์เพิ่นก็สิมากิน
จ้า
เป็นบ่น้อวะนะแต่ว่าเพิ่นเคยมาอยู่เด้อแม่เนาะ
มา3-4เที่ยวแล้วจ้า
สองคนผัวเมียนี่ อ่ะจัดไปให้ต่างชาติเพิ่นสิได้ฮู้ อาหารอีสานบ้านเฮาบรรลือโลก
ซุป
ซุปหางงัว
หางวัวจ้า
เพิ่นว่าเอาซุปลาวหรือซุปไทยคุณแม่
ซุปเหล้า
เอาซุปลาว
จ้า
โอ้โหหางงัวเฮาก็มีสองเวอร์ชันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
นี่ แบบบ้านเฮากับแบบภาคกลาง
ซุปอำลำกับซุปเปรี้ยวจ้า
ครับผม อันนี้อำลำบ่คุณแม่
อำลำจ้า
โอ้โหสุดยอด คุณผู้ชมสั่งได้นะครับเด้ออยู่ร้านก็มี แซ่บๆครับผม โอ้ย
อุไส้กรอก
มา
กับซุปลาว
ว้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จัดเลยครับผมจัดเลย มื้อนี้มาเบิ่งคน
เอาเดียวค่ะ
ฟิลิปปินส์กินนั่นลาบกินก้อยบ้านเฮาหวานเบ้ยเอา อันนี้จุนะเขาเรียกจุนะอย่าเลิฟ
ครับ
จุ
มักจุทั้งผัวทั้งเมียครับผม อยู่ฟิลิปปินส์มีไหมอย่างเงี้ย
ไม่กินค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่มีใจกิน
เอาแล้วมาอยู่เมืองไทยทำไมกินอ่ะ
เพื่อนที่หลงกินนะคะ
<laughs> โอ้
<laughs> ตัวนี้อร่อยละค่ะ
งั้นไปฟิลิปปินส์ก็กินเลยดิ
ค่ะ อร่อยมาก
เลยมาก
ครับ อย่าเลิกกินขมได้เลยนะ
ได้ครับ
ได้
ได้ได้
อ๋อ ปกติเขา กินเปรี้ยวกันคนต่างชาติ
ใช่
อันนี้กินขมเฉยเลยครับผม
ได้แล้ว
งั้นไปฟิลิปปินส์ก็ทำกินเองได้เลย ทำเป็นไหมอาหารแบบเนี้ย
หนูอยากทำเป็น
เหรอ
แต่ไม่มีใครสอน
เหรอ อ๋อ เอาไหมมาเรียนกับยายนงไหม
อืม
ฮะ
อยากได้
เออเอาไปขายที่ฟิลิปปินส์นะ
อืม
เออ
ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเปิดแฟรนไชส์ให้
อืม
ได้
อยากได้
เหรอ ทำแบบนี้นะ
อืม
แล้วไปขายที่ฟิลิปปินส์นะ แล้วมันจะมีคนซื้อไหมล่ะ
มีน่าจะมีค่ะ
เหรอ
มี ว้าว
อันนี้เขาเรียกซุป
ซุป
ซุปหางวัว
ซุปหางวัว
แต่เป็นซุปอีสานเขาเรียกว่าซุปลาว
ซุปลาว
มันจะออกขมอำล้ำครับผม รสออกนัวๆไปงั้น
จิ้ม
นี่อร่อยมากใช่ป่ะ ยันเลิศเนี่ยรู้สึกว่าจะชอบแจ่วมากนะอันนี้เขาเรียกแจ่ว แจ่วขมนะ
กลมใช่ครับ
เออแจ่วขม แจ่วขมอำล้ำ
ใช่
เออเขาชอบแจ่ว
กินขมได้แล้ว
ยันเลิฟกับจุเนี่ยชอบจริงๆ อย่างนี้คนอีสานอายเลยนะเนี่ย คนภาคอีสานอายเลย
อร่อยค่ะ
กินทั้งเปรี้ยวทั้งขม แล้วเฮาก็บอกกับเพิ่นก็บ่เก่งว่าไดครับผมส่วนมากเพิ่นก็บอกว่า เรียกภาษาตากาล็อกนะ
ตากาล็อกใช่ครับ
ได้ป่ะ ภาษาตากาล็อกใช่ป่ะ
สลัด
สลับแปลว่าอร่อยเหรอ
อร่อย
โอ้
สลับ
ภาษาอีสานก็
ภาษาบ้านละเมะ
ละแมะ
ภาษาบ้าน
เอา อยู่กันคนละ
ไม่ได้ไม่หลายภาษาค่ะ
แล้วโอ้ ละแมะแปลว่าอร่อยเหมือนกัน
อร่อยใช่ครับ
สลับก็อร่อย
ค่ะ อร่อย
อยู่ฟิลิปปินส์มีข้าวเหนียวไหม
มีค่ะแต่ไม่ได้กินแบบนี้ค่ะ
เหรอ
เป็นขนมหวาน
เป็นขนมอ้าวเหรอ
ค่ะ
เขาเรียกขนมอะไร
มีหลายอย่างค่ะ
เหรอ อ๋อแต่เขาทำเป็นขนม
ค่ะ
แต่เอาข้าวทำเอาข้าวเหนียวทำเอาข้าวตัวนี้ทำ
ค่ะค่ะใช่ข้าวเหนียวค่ะแต่ไม่ได้กินแบบนี้เนี่ย
โอ้
<laughs> ไม่ได้กินเปล่าๆไม่ค่ะ
เหรอ อ่าก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เออ แต่เขากินอะไรกินขนมปังแทนเหรอ คนฟิลิปปินส์
ข้าวสวยค่ะ
กินข้าวสวย แต่ไม่ได้กินข้าวเหนียว อ๋อไม่ได้กินแบบนี้
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เอาก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชม เอาละครับ ฟิลิปปินส์มากินลาบกินก้อย
ไปเที่ยวฟิลิปปินส์ได้นะคะ
เหรอเดี๋ยว
ไปเที่ยว
มีโอกาสไปเที่ยวเดี๋ยวจะไป ฟิลิปปินส์แล้วจะไปเปิดร้านที่นู่นให้นะ
ค่ะ
เปิดสาขานายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเรา
<laughs> อืม
สาขาฟิลิปปินส์นะ
ค่ะ
นะ
สนใจ
กินเก่งกว่าคนบ้านผมอีกนี่
อืม อร่อย
เอาขอบคุณครับ
กินหลายร้านแล้วค่ะแต่ที่นี่อร่อยที่สุด
เอาตอนมาครั้งแรกใครแนะนำมา
เพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอ
ค่ะ
อ๋อ บอกว่าให้มากินร้านนี้
ใช่ค่ะเพื่อนทำงานเป็นครูที่
อ๋อ
นะ ลืม
Government school.
เขาเคยมากินเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้ามาบ่ายสามผมเลิกแล้ว ประมาณบ่ายสาม
ครั้งแรกที่มา
อ๋อครั้งแรกที่มาบ่ายสาม ว้ากินจุเก่งทั้งผัวทั้งเมียครับท่านผู้ชม
ชอบตับชอบมาก
ชอบตับเหรอ
ชอบมากค่ะ
อ๋อ ว่าเอาจุอีกจานมาท่าน
แม่น
โอ้โห
จัดให้ จัดให้
โอ้ เอาอีกหนึ่งจานมาซาน เอาจัดไปแม่
จ้ะ
โอ้ย อาจุมาอีกแล้วครับ
Number two. Number two.
Number two.
Yeah, second.
โอ้ second second
Second order.
สอง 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 แจ่วพอไหม แจ่ว แจ่ว แจ่ว
พอค่ะ
น้องขอแจ่วขมมาอีกหน่อย สักถ้วยหนึ่งเด้อ
ว่ายังมีอยู่
เอาอีก
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาอีกถ้วยหนึ่ง กินคนละถ้วย อ๋อ อย่าเริ่มนะ กับจุนี่คักอย่างขนาดเลย
อร่อยมาก
นะ
อร่อยมาก
ปล่อยเพิ่นกิน เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิฟ้าวกินแล้วฟ้าวกลับ เพิ่นไปงานนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อันนี้เพิ่นเป็นคนฟิลิปปินส์ครับ เป็นสามีภรรยากันครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่แวะมาครับผม Thank you, thank you ขอบคุณมากครับผม
ครับ